ดูดแต่ว่าไม่มียอดแชร์ขออนุญาตยกเลิกนะจ๊ะขออนุญาตยกเลิกกิจกรรมส่วนลดเลยนะ
ลูกใหญ่เลย โอ้ฟูมาก งานวันนี้มาปล่อยโปรโมชั่นให้ปกติขายอยู่
โอเค
2,500 ก็ถูกแล้วแหละ
2,500
2,500 3,500 329 ประมาณนี้คือราคาก็ถูกมากๆเลยอย่างฟูจิก็หมดเกลี้ยง 29 25 วันนี้ฟีดลิงนะลูกค้านะฟีดป้ายลิงไม่ใช่ฟีด KWE โดนะคะ
15 รางวัล
กระดิ่ง
ป้ายลิงนะพิเศษเหมาโรงงานมาให้ทำโปร
100 บาท
โอเคค่ะ
โมชั่นให้ ไม่เกิน2ใบเทา ไม่เกิน2ใบเทานะแม่สวัสดีค่ะ ยกก้อน100 กิโลนะ พี่ๆตก
100 บาท
น่าจะประมาณ
15 รางวัลพิมพ์ B88 มาเลย เดี๋ยวขอดู
B88 โอเค
200 กว่าตัวได้ประมาณนี้
กิจกรรมมาแล้วแอดพลอยง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวใครไม่แชร์รีบแชร์เลยนะตอนนี้ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นจะไม่ได้นะ15
ว่า
รางวัลวันนี้
15 รางวัลจ้ะ
ส่วนลด100 บาทพิมพ์รหัส B88 มาค่ะลูกค้า
B88
B88 มาให้ 15 รางวัล
ใครพิมพ์มาแจกเลยแต่ว่าขอมียอดแชร์ด้วยนะแม่นะ
ใช่พิมพ์1เท่านั้นนะลูกค้าห้ามเท่ากับจำนวนมา15 รางวัลเลย B88 เฉพาะคนที่มีแชร์นะใครไม่มีแชร์เดี๋ยวแอดมินจะยกเลิกระบบออกเดี๋ยวจะไล่เช็คด้วย
ขอใส่ก่อนเลยได้ไหม ขอใส่ให้ก่อนเลย อุ้ยน่ารัก กันหนาวฟีดลิง กันหนาวฟีดลิง 1,900 บาทลูกค้า100
ค่ะ
กิโลนะจ๊ะ เดี๋ยวเรียงรออุ๊ยแล้วผ้าใหม่มากแม่ เหมาโรงงานมาแล้ว
แอดมินเช็คเลย
ใครอยากได้งานถูกมาทางนี้อุ๊ยสวยด้วย
โอเคค่ะ ดู
ฝากตีฟูได้เลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวดูคนได้รางวัลก่อนนะอุ๊ยสวยอันนี้ใหม่ป้ายห้อยเลย นะคะ ได้ไหมแม่หนูเช็คแชร์อยู่นะเช็คแชร์อยู่ตอนนี้ใครยังไม่ได้แชร์มารีบแชร์เลยนะคะใครยังไม่ได้กดแชร์รีบแชร์เลยลูกค้าอุ้ยขอดูตัวข้างหน้าเลยอยู่นี้อยู่อะไรเยอะนะเนี่ยตรงนี้นะ ลูกค้าไปคัดเอาได้เลยอ่ะแม่ตัวเสียตัวอะไรคือผ่านไปได้เลย B88 ใช่ไหมแอดพิง
B88 จ้ะ
แม่พิมพ์ B88 มาเลยคาร์ดิแกนเดี๋ยวเปิดให้ไลฟ์นี้เลยจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวหนูเปิดให้เลยในไลฟ์นี้อุ้ยตัวนี้สวยจัง ใหม่มาก แม่เดี๋ยวหนูเอ้ยเดี๋ยวเราเรียงไว้ให้ก่อนนะแป๊บนึงนะลูกเรียงบนนี้ให้พี่พลอยหน่อย ฟีดเนื้อหนาเนื้อบางขนสั้นขนยาวรวมเลยแม่วันนี้เดี๋ยวหนูปล่อยให้ 1,900 นะคะปีนี้ได้มา นะคะเหมาโรงงานมาหมดแล้วนะแม่ปีที่แล้วได้มันไม่เยอะปีที่แล้วได้มาไม่เยอะปีที่แล้วมีไอ้นี่มาด้วยมีชามัวใช่ไหมปีนี้ชามัวไม่มีของพี่แต่ได้งานฟีดมานะคะป้ายอะไรอันนี้ป้ายลิงจ้ะพี่เป็นรายการแบบเฉพาะกิจเลยนะ ตัดเหมาโรงงานมาหมดแล้วแล้วก็ทำโปรโมชั่นให้100กิโลราคาแค่ 1,900 บาทแต่แม่วิทย์นะราคาโคตรดีเปิด 900A ด้วยได้ค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวหนูเปิดให้นะคะ FJ มาเมื่อไหร่ FJ ช่วง ก่อนไปเดือนนี้พี่ก่อนไปเดือนนี้น่าจะมาอุ้ยใครได้แล้วใครได้แล้วเดี๋ยวหนูเช็คก่อนนะแม่ว่า
ใครที่ไม่ได้แชร์ขออนุญาตกาออก
ยกเลิก
แม่ใครไม่ได้กดแชร์ไลฟ์หนูขออนุญาตยกเลิก ตัดสิทธิ์ออกนะสำหรับตัว B88 ส่วนลดกี่บาท
100 บาท 15 รางวัลค่ะ
ส่วนลด 100 บาท15 รางวัลนะจ๊ะ B88 ใครที่ CF มาติดแต่ไม่มียอดแชร์น้องพลอยตัดสิทธิ์ออกเลยนะแม่แชร์ไลฟ์แล้วอย่าลืมเปิดสาธารณะเด้อแชร์ไลฟ์แล้วอย่าลืมเปิดสาธารณะนะคะสวัสดีพี่ๆค่ะฟีดเด็กได้ ฟีดเด็กอุ้ยมีตัว309ลูกค้ารวมฟีดเด็กสนใจไหมหรือว่าจะเป็น KWE ดี KWE จะเป็นตัว305ค่ะแจ็คเก็ตล้วนนะคะฟีดรวมหรือแจ็คเก็ตตัวนี้จะเป็นฟีดรวมค่ะพี่แต่แจ็คเก็ตเยอะ เน้นแจ็คเก็ตนะคะเน้นแจ็คเก็ตเบอร์นี้หรือว่าถ้าติดเสื้อขนนุ่มหรืออะไรเงี้ยก็ สวย feel เสื้อนอนได้นะคะเสื้อนอนคอเต่าคอสูงคอปีนอะไรเงี้ยมีผสมเดี๋ยวน้องพลอย run ให้ดูพี่โอ๊ยแม่ดูเหอะลูกละ 1,900 อ่ะ ลูกละ 1,900 อ่ะแม่ ตีฟูแล้วยิ่งสวยปีนี้นะคะได้ตัวนี้เอามาทำโปรให้พี่ๆครบยังอ่ะครบยัง
โคลัมเบียเมื่อกี้ ครบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เลิศ ดีใจกับ 15ท่านด้วยตอนนี้ได้ครบหมดเรียบร้อย
<coughs>
นะคะลูกค้าหนูพลอยปล่อยเลยนะแม่ปล่อยงานก่อนเลยใครจะ
มา
CF ได้เลยพรุ่งนี้มีรอบส่งขึ้นเหนือแล้วก็จะมีติดบางพื้นที่
พี่ขอเข้าไหนอะมา
พายุฝนทางไปยากลำบากก็อาจจะล่าช้านิดนึงนะแม่นะน้องพลอยมีอัปเดตลงในกลุ่มไลน์เรียบร้อยแล้วลูกค้าตัวนี้งานรวมฟีดนะคะ
ค่ะ
รวมฟีดป้ายลิงน้อยพิงเนาะแจ็คเก็ตจะเน้นๆเลยลูกค้าแจ็คเก็ตเยอะสวมหัวมีปนด้วยนะน้องพลอยแจ้งก่อนแต่จะเป็นสไตล์ขนนุ่มขนฟีดสั้นขนฟีดยาวผสม
ใช่แล้ว เนี่ย
ลูกค้าอุ้ยน่ารัก
อันนี้มีแจ้งส่งฟรีไหมปะ
ลูกรีวิวเดี๋ยวส่งฟรีให้ลูกรีวิวน้องพลอยให้ส่งฟรีเลยแม่ล็อตนี้มาเปิดเซอร์ไพรส์ให้ก่อนเลยนะคะ
เนี่ยตัวเนี้ย
อุ้ยหนูอยากเปิด
อุ้ยไอพลอยมีสองตัว
10 ลูกมากอุ้ยโคลัมเบีย 2ลูกเลย2ตัวเลย
โชคู่
แรงมาก
แรง
สวยมากนะคะโคลัมเบียมาคู่เลย
โคลัมเบีย ลูกค้าลุ้นแบรนด์ได้นะคะ
อุ้ยสวย
เป็นงาน feel แบบถ้าหากันหนาวแม่ไปขายไม่แพง
Uniqlo ค่ะสวยมาก
หรือใครจะเน้นเอาไปคัดนะแบรนด์ก็ดี หัวคัดได้
ใช่อ่ะ
1,900 บาทนะคะพี่จ๋าไนกี้จ้าตัวนี้
ไนกี้ค่ะ ออกรัวๆแบรนด์งานญี่ปุ่นนะลูกค้าตัวนี้ป้ายมังกี้ใครเคยเล่นอยู่แล้วลูกค้ามาเลย
อุ้ย สุดแสนจะ
นะ
perfect ลูกค้าล็อตล่าสุดหนูพลอยบอกเลยนะแม่
ค่ะ ใช่
ผ้ามาใหม่ ดีมากนะคะ
นี่ Uniqlo ค่ะ
ผ้ามาใหม่ดีสุดๆไปเลยลูกค้าสะอาดอะสะอาดมีเก็บขุยบ้างอะไรบ้างตามภาษา
เออ ใช
นะคะแม่จ๋าแต่ราคา 1,900มันคุ้มมากๆอยู่แล้ว
่ ดีมาก เออนี่อันนี้ของคอซ่าค่ะ
จริง คอซ่าค่ะแม่
น่ารักมากแล้วโอ้โห
อุ้ยลายพราง
แอดพลอยแบรนด์ออกฉ่ำเวอร์อันนี้ลายพรางสวยอะ
อันนี้ นี่ ลายพรางสวยชายหญิงผสมพี่
แบบแฟชั่น
1,900รีวิวลูกแรกใครจะเอาหนูแถมส่งฟรีให้พี่ไม่เสียค่าส่ง
ค่ะ
ถือว่าเป็นงานล็อตประเดิมนะจ๊ะเปิดวันนี้วันแรกเลยพี่เปิดรีวิววันนี้วันแรกเลยแม่สวยฉ่ำตามท้องเรื่องอยู่แล้ว
เอ อ ปังๆเลย อุ้ยดู
1,900ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน่
นี
ใครจะเอาพิมพ์รหัสอะไรจ๊ะแม่
A01 จ้า
A01 ค่ะเอาก้อนนี้ไปเลย
ค่ะ วู
1,900 ส่งฟรีนี่
้ โคตรคุ้มเลย
อิงงิแบรนด์ญี่ปุ่นลูกค้า
นี
สภาพ่ดีมีทั้งแจ็คเก็ตมี half zip เด็กสเก็ตชอบวัยรุ่นชอบนะคะดูป้ายดูคอดูซิปดูอะไรงานญี่ปุ่นแม่ผ้า
ใช่
โอเอาค่ะ
ฟรีด
โซเอาเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเรียบร้อย ไปแล้วเรียบร้อย
ทีมได้ไป
อันนี้ดิสนีย์นะอันนี้ของดิสนีย์
เออ
อุ้ยแล้วคุณแทนพิมพ์ได้ส่วนลดด้วย100อ่ะ
นี่ ใช่หรอ
ส่วนลดใช้ได้เลย
โอ้โหโคตรคุ้ม
แล้วส่งฟรีแล้ว 1,900
นี่
คุ้มมากวันนี้นะแม่
สวย
สวยอ่ะ
100 โลนะ
ใช่แล้ว
100โลพี่200กว่าถึง300นะคะแล้วแต่ว่าใครได้แบบ หนาบางมากกว่ากันนะคะลูกค้าจ๋า45โลยังไม่มีพี่สาวอันนี้ได้100 โลไปเลยค่ะ
ใช่ นี่ Uniqlo ค่ะสวยอีกแล้วนะคะ อุ้ยสวยมากเอาจริงนี่แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลย The North Face ค่ะ
เอ้ย
เออ
1,900
นะคะราคาด
1,900 อีอกเดินน็อตด้วยลูกค้าเดี๋ยวน้องพลอยเปิดให้ดูอีกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวค่ะ
อยากดูอีกไหม
ตัวนี้เดี๋ยวน้องพลอยเปิดให้ดูอีกลูกค้านะคะใครที่ลังเลอยู่แม่จะได้ดูรีวิวไปด้วยเลยอันนี้เห็น่ไหมมันจะติดสวมหัว
ใช
ผ้าฟีดขนนุ่มผ้าสำลีมีผสมด้วยนะลูกค้า
ใช่ค่ะ
บางคนเอาไปขายเป็นงานเสื้อนอนชุดนอนตัวนี้ก็คัดไปได้คัดไปได้แต่พี่แต่ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์จะออกแจ็คเก็ตค่อนข้างเยอะ
นี่ทรงแจ็คเก็ต ใช่ค่ะคะแบบว่าพวกขนสั้นขนยาวก็คือคะรวมกันไปเลยนะลูกค้าแต่ว่าโดยรวมคือแต่ต้องบอกว่างานเขาสะอาดด้วยนะ
เนาะ นี่ ดูดิไซส์โคตรใหญ่
รอบนี้ เนี่ย
สะอาดสะอาด
งานสะอาดลูกค้า
อันนี้เคาะเลย
ใช
1,900 คือ่ไม่ขี้เหร่1,900 คือสวย1,900 คือใช้งานได้เลยพี่ใครจะเอาอุ้ยได้นะแม่นี่โอ้โหนี่น้องพลอยก็เอาไปน้องพลอยยืมมาใส่ลูกนี้เดี๋ยวถอดคืนให้ดูอีกได้เลยพี่เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูอีกไม่ทันรอเลยเดี๋ยวน้องพลอยเปิดซ้ำให้ดูอีกค่ะพี่ล็อตนี้มา
น่ารักมาก ค่ะ
1,900 บาทยาวๆเลยนะ
เออ ดันมาเลยดันมาเลย
ใคร อยากสั่ง10ก้อน20ก้อนเอาเลย10 ก้อน20ก้อนมาเลยแม่สว่ยดันขายหนาวได้ยาวๆเลยเพราะว่าปีนี้
ต้อง ใช
กันหนาว
วินี่
ขาดหลายตัวพี่ขาดตลาดหลายตัวอาจจะไม่มีหลายๆตัวมา
สวยอะตัวเนี้ย
เพิ่มอ่ะช่วงปลายปีนี้เพราะฉะนั้นน้องพลอยดันตัวนี้มา แต่ว่าก็ไม่ได้ว่ามาเยอะนะ
ใช่
แต่ว่าเอามาได้แค่1,900นี่แหละพี่เอาอีกเอาอีกดันหนึ่งมาจ้าใครอยากให้เปิดอีกดันหนึ่งมา
ดันมาเลย ใครที่แบบว่าต้องบอกว่าลูกค้าอยู่ดูเราก็อยู่เปิดให้เลยนะวันนี้
อุ้ย สวย
มาเลยดันหนึ่งมาค่ะ
นี่ fleece half zip half zip นี่วัยรุ่นก็ชอบใส่นะแม่ half zip เด็กวัยรุ่นชอบใส่นะงานสเก็ตงานอะไรบางทีพวก
อุ้ย นี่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 
วินเทจงาน half zip ทั้งนั้นเลยลูกค้าอุ้ยแบบคาร์ดิแกนนี่อุ้ยเหมือนตัวที่พลอยใส่เลย
ยูนี้อีกแล้ว
feel นี้คาร์ดิแกนมีปนมาด้วย
ใช
นะคะเอานี่อะ
่
feel แบบเสื้อนอน1,900แม่ยังไงก็ไม่ขาดทุนใครอยากให้เปิดอีกดันหนึ่งมาอีกเลยดันหนึ่งมาอีกนะแม่อุ้ยเอาให้ถึง10ลูกนะวันนี้หนูจะเปิดให้
อ๋อนี่
ดันหนึ่งมาดันหนึ่งมาอุ้ยแอดพลอยเอาโดนะเมื่อกี้
นะคะ ไปลิงพี่ เอาเหรอ
เอ๊ะพิคิตตี้
โอ้ยแม่นี่เห็นไหมของเอาดอ
เฮ้ยใช่ น่ารักมากอุ้ยร้านนี้เป็นแบบว่า feel แบบกั๊ก น่ารักมากคิตตี้ค่ะ
โอ้คนกักก็มาเสื้อกักก็มาแม่นี่ขนนุ่มๆอย่างนี้ปุยๆ
อุ้ย
ฝากหนูตีฟูได้เลยลูกค้าแจ็คเก็ตบูนวม ชาติแจ็คเก็ตตอนนี้มีงานจีนได้ไหมพี่สาวมีงานจีนได้ไหมเดี๋ยวญี่ปุ่นมาสิ้นเดือนอุ้ยน่ารักแอดพิงโอ้โหวางตัวของฉันเลย
อุ้ยมีงานแบบ น่ารักอ่ะ ใช่
แยของเยพิงเมื่อกี้สวยมาก
<laughs> ใช่แล้วต้องบอกว่าลูกค้าตัวนี้ราคา1,900 แล้วลูกค้าคือแบบว่าได้งานลูกใหญ่อ่ะเป็นอะไรที่โคตรคุ้มอ่ะหนูบอกเลยคุ้มมากลูกใหญ่แบบสะใจปกติพวกขนนุ่มเราก็ขาย 1,900แล้วงาน45กิโลลูกค้า
ลุ้นแฟนซีได้ อุ๊ย แม่ใครที่ไม่ชอบงานขนยาวชอบสไตล์ขนสั้นแจ็คเก็ตขนสั้น fleece นิ่มๆประมาณนี้นะคะยิ่งตัวนี้ยิ่งเหมาะเลยราคาแค่ 1,900 บาทลูกค้า
ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปเปิดกระสอบถัดไปให้นะลูกค้าพร้อมกันไหมพร้อมกันไหมลูกนี้เดี๋ยวเก็บเลย
เออไปดูลูกใหม่
นะคะ งานประมาณนี้เดี๋ยวเราดูลูกใหม่กันนะคะล็อตนี้